วันนี้จะพาไปกินราเมงค่ะ ร้านนี้เพื่อนชาวอินโดนีเซียเป็นคนแนะนำมา เขาเป็นอิสลามเนาะเขาก็จะไม่กินแบบน้ำซุปหมู น้ำซุปอะไรพวกนี้ก็จะกินน้ำซุปไก่ ซึ่งร้านนี้เป็นราเมงที่ใช้น้ำซุปไก่ ค่อนข้างหายากอยู่นะคาโกชิมะเนี่ย ร้านนี้ชื่อว่าราเมงเซนมงเต็งลิน ลองไปดูซิว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง เอาละเปิดเข้าไปเลยนะจ๊ะ พอเข้ามาถึงก็ต้องซื้อตั๋วสำหรับอาหารก่อนนะคะ นี่จะมีหลายราคา อะไรที่เขาขายก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านก่อน นี่ร้านดังอยู่นะ เวลาขับรถผ่านนี่แบบรถเต็มตลอด เที่ยงนี่คือหาที่จอดรถไม่ได้แล้วนะคะ มันดังเนาะ คนดังมากินกันเต็มเลย บรรยากาศในร้านก็จะแนวมินิมอลนิดนึง ช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้วก็จะมีเหลือแต่ตอ นี่มาแล้วค่ะ น่าอร่อย น้ำซุปใสๆเนาะ น้ำซุปไก่ แล้วก็เขาจะแยกแบบเนื้อไก่กับไข่มาให้ต่างหาก เวลาเราจะกินเราก็ตักใส่เข้าไปเอง น้ำซุปเขารสชาติแบบเบาๆเนาะ ไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนพวกทงคัตทงคตสึราเมงอะไรอย่างเงี้ย ใครชอบราเมงสไตล์แบบเบาๆ ก็ลองชิมได้ที่ร้านนี้ เดี๋ยวแปะพิกัดให้ข้างล่างนะคะ